ยังไม่ได้เวิร์กช็อปด้วยซ้ำแบบเวิร์กช็อปแค่รอบสองรอบเองแล้วก็มา
เป็น ใช่ใช่ใช่มันเป็นแบบ
แล้วก็
ถ่ายไพลอต
วันนี้เรื่องมีเก่งๆเขินๆกันแบบ
ครับ
มาก
ตอนนั้นเรายังไม่สนิทกันมากเท่าไหร่ครับไปเป็นแบบว่าแบบกับว่าเราถ่ายแบบเร็วมากตอนนั้นก็คือเป็นจูบแรกของผมกับภูวินเลยในการเข้าซีนคือผมตื่นเต้นมากตอนนั้นคือใจเต้นแบบตุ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 บครับผมหูก็เลยแดง
ภูวิน ความรู้สึก อ่ะ แล้ว รักโทษทีไม่ใช่รักแรกจูบแรกโทษทีจูบแรกของปอนกับภูวินความรู้สึกของปอนเป็นยังไงตอนนั้นคือตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับผม ตื่นเต้นแล้วปากน้องเขานุ่มดีครับผม
นี่ไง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 เออแล้วภูวินล่ะครับเป็นยังไงปากปอนเป็นยังไงครับ
ก็หอมดีครับเพิ่งแปรงฟันเสร็จ
บอกเขาไปเลยว่าบอกเขาไปเลยว่าพี่จูบเก่งหรือเปล่าบอกเขาหน่อยว่าพี่จูบเก่งหรือเปล่า
เฮ้ยถ้าคนอื่น ไม่ได้ดิเดี๋ยวคนอื่นเขาอยากจะลอง ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิคงจะมีหลายคนอยาก แต่ละเขินมากแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอาพ็อปก่อน เอาหมอนมาซิเอาหมอนมาซิเออ โอเค ทีนี้